สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corona ทะเบียนกไก่ฉอชิง หกสองสามหก อุทัยธานีนะครับ อันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ รถรูปทรงดีนะครับ แต่สีไม่สวยนะครับ สีมีริ้วรอยรอบคันเลยนะครับ มีแดดเลียด้วยนะครับ บนหลังคา บนฝากระโปรงหน้าท้าย แต่โดยรวมรถยังดูดีอยู่นะครับ ภายในสวยมากคันนี้ รถขับใช้งานได้ดีเลยครับ ช่วงล่างดี เบรกใช้งานได้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ เอ ด้วยครับ ประหยัดน้ำมันเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ภาษีเพิ่งขาดไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่นะครับ คอนโซลเดิม พวงมาลัยเดิม เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะครับ แต่กระจกไฟฟ้าใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องไปเช็คนะครับคันนี้ พวกชุดเบาะต่างๆนี่สวยเลยครับ คันนี้เสนอขายในราคา สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ติดแล้วนะฮะ ฝากระโปรงก็จะมีริ้วรอยแบบนี้นะครับ ตามอายุ เครื่องยนต์ สี่ เอ ครับ ห้องเครื่องยังสวยอยู่นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลย ฝากระโปรงเดิมนะครับ พวกสติกเกอร์เพจอะไรต่างๆก็ยังอยู่ ภาษี สองห้าหกเจ็ด นะครับ รอบนิ่งๆเลยครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้ครับ พวงมาลัย power ครับ รถทำความเร็วได้ดีนะครับ รถวิ่งได้ปกตินะครับ ช่วงล่างดีเบรกใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Corona คันนี้ เอาไปใช้งานคุ้มครับ สีไม่สวยนะครับ แต่การใช้งานใช้งานได้ปกตินะครับ สวัสดีครับ